ยังกะบอกได้นะคะหนูกะสิพยายาม
บรรยากาศในการ
เฮ็ดตามคำคำบอกคำติชมนะคะกะฝากเอ็นดูหนูในด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขึ้นเวทีมื้อแรกนะคะของคำผุนร่วมมิตรของเรานะคะ บรรยากาศ เอ่อ อบอุ่นแบบพ่อๆลูกๆนะคะ
มันไม่ฝากเพลงตัวเองอ่ะ อ่ะมาคนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ เอาก็หัว สวัสดีค่ะ น้องแจนปิยพรนะคะ ก็มาปีนี้ปีแรกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเบิ่งแย้งน้องแจนได้เด้อค่ะ ย้ำขึ้นฉากลงฉากก็สิกับเบิ่งกัน เออโอเค
ยามเมาสูยามเมา
จิกกิว
อ่าเป็นไงอันนี้ขนาดเพิ่งเริ่มไหมเนี่ย อ่า ไป ไปมินิทีไรพ่อละปวดหัวทุกทีเลย ตายเป็นตาย <laughs> โอเคครับอ่าปรบมือเลยครับ มาทีมสุดหล่ออ่าทีมสุดหล่อแซกแซกแซกอยู่ไหนแซกอยู่ไหน อาปานอาปานกอลิอ่าผู้ใหญ่บ้านคอร์ดมาอ่า อ่ามาแล้วมาแล้วมา อ่า ปีนี้ไฟจะสว่างกว่าทุกปีนะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมอ่าปีนี้ติดรอบทุกเส้นทางเพราะว่าปีนี้เราจะพร้อมมากอ่ะคนแรกปานเลยครับอ่า
<laughs> สวัสดีครับผมปานเทพศิววัฒน์ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับและก็ยินดีต้อนรับสำหรับน้องใหม่ทุกๆคนนะครับเข้าสู่ บ้านคำผุนร่วมมิตรให้ทุกคนตั้งอกตั้งใจนะครับสู่ไปน้ำกันเด้อครับเพื่อความสำเร็จของทีมงานคำผุนร่วมมิตรของเราครับผมขอบคุณครับ
อ่ะมาคนที่พ่อบอกว่าห้ามลดห้ามอะไรเลยนะคนนี้ครับกริครับผมห้ามลดหุ่นทั้งสิ้นมีขอเพิ่มอย่างเดียวพอ
ค่ะสวัสดีค่ะกอลินะคะ เป็นเจ้าของร้านมินิมาร์ทนะคะ อันนั้นอันนั้นว่าเป็นหุ้นส่วนกับลูกจ้างนะคะอันนี้เป็นเจ้าของร้านตัวจริงนะคะ ค่ะฝากเนื้อฝากตัวกับทีมศิลปินนะคะ ทีมแดนเซอร์ของเราด้วย
พระเอกนะคะพระเอกก็อยู่ที่นี่ด้วย
นะคะขอบคุณ นะคะทุกคนนะคะที่มา
พระเอกหนึ่งพระเอกเบสนะพระเอกเอ็มอยู่ใส่นะพระเอกเอ็ม
ซอยกันนะคะช่วย ทีมงานคำผุนร่วมมิตรนะคะผลักดันองค์กรให้
ไม่เห็นพระเอกเอ็ม
ไปได้ไกลกว่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
โอ้มาแล้วพระเอกเอ็มนะคะ
โอเคครับมา
มาแล้วนะคะ
คนนี้ขาดเขาไม่ได้
เอ็มแล้วก็เจมส์นะคะ
ก่อน ก่อนจะพูดเต้นก่อนได้ไหม เป็นนี่ยังก็เป็นแดนเซอร์เก่าเป็นบ่
ครับ
ฮะเป็นไงลูกแดนเซอร์เก่านะไม่ได้พูดเล่นได้ลูกอ่าบอกอีหลีอ่าแม่นบ่บักลาเป็นแดนเซอร์เก่าเป็นบ่ ไปเบิ้งไปเบิ้งเขานี่เต้นได้บ่
ก็ถ่ายอยู่ข้างหลังพ่อตามไปอยู่ครับ
ใส่ร้องอ่าร้องจากบาทด้วย เอาท่านกำลังเข้าสู่บริการเนี่ย <laughs> อ่ะเสียงปรบมือให้ผู้ใหญ่บ้านขอนะครับอ่ามา
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่บ้านขอเด้อครับ ปีนี้ก็ เป็นปีใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาปีแรกขอฝากเนื้อฝากตัวน้ำเด้อ อ่าบ่มีหยังนะครับยินดีกับทุกท่านนะครับยินดีกับลูกๆทุกคนนะครับที่เขามาบ้านพักหลังนี้นะครับคอยทุกคนสู่ สู่ซอยกันไปเรื่อยๆครับจนจบฤดูกาลแล้วลูกๆทุกคนสิคิดว่า คุณได้อะไรดีๆกลับบ้าน
นี
ที่จังผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับ
่ นี่
ได้ครับ ได้ไปให้ฝากพ่อฝากแม่ได้แหละครับ